ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะพามาพบกับลูกค้าใหม่ของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ลูกค้าก็นัดเข้ามาทำสัญญานะครับ จริงๆบ้านเกิดอยู่ที่โคราชนะครับ แต่เดิมเนี่ยแกก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ทำงานอยู่ที่เกาหลี ทำอยู่หลายปีเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วก็อยากกลับมาอยู่ที่บ้านเรานะครับ การมาอยู่ การได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันยังไงยังไงก็ตามเนี่ย มันอาจจะได้เงินน้อยกว่า แต่ที่มันได้เลยแลกมาเลยก็คือความอุ่นใจ ความอบอุ่นใจนะครับ ที่เราได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องได้อยู่กับครอบครัวนะครับ ก็ลูกค้าท่านนี้ท่านเจอเราจากทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ช่องทางต่างๆนะครับ คือจริงๆการออกสื่อเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเนี่ยก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารนะครับ ได้รับรู้ข้อมูลนะครับ การลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ข้อเสียก็คือเวลาที่ลูกค้าลงไปทำแล้ว หรือลูกค้ากำลังตัดสินใจเนี่ย มันก็เวลาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็มักจะเจอสิ่งที่มันล่อลวงอะล่อหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย พยายามต้องดูหนึ่งความเชื่อมั่นนะครับ ผมพยายามเน้นเรื่องนี้มากๆเลย เพราะว่าผมไม่อยากให้ลูกค้าเสียเงินฟรีนะครับ สองเลยก็คือดูหลักปักลงเขาเรียกหลักปักฐานอะลงหลักปักฐานของที่นั้นๆเนี่ย เป็นบริษัทมีตัวตนไหมจับต้องได้ไหมนะครับ จดทะเบียนบริษัทมีงบ งบดุลแต่ละปีเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ งบการเงินนะครับ ซึ่งพวกนี้เป็นข้อมูลที่หาได้ไม่ยากนะครับนะผมพูดมานานแล้ว เดี๋ยวไปชมกันนะครับ แบบหน้าตาลูกค้าเรานะครับ พี่โกมินนะครับ โอเคครับ ไปดูครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็พามาพบกับลูกค้าใหม่ของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ มาจากแดนไกลมาจากแดนไกล เดี๋ยวเดี๋ยวมาพบกับลูกค้ากัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่โกมินนะครับพี่รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมโกมินนะครับอันนี้ก็มาเป็นลูกค้าใหม่ของบริษัทชินะซัพพลาย
พี่มาจากที่ไหนครับ จังหวัดอะไรครับ
อ๋อ มาจากโคราชครับ
มาจากโคราชนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อไปทำงานที่เกาหลีมาครับ
ทำงานเกาหลีนะครับ
ใช่
ครับ ทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อห้าปีเลยครับ
ห้าปีเลยนะครับ รู้จักชินะซัพพลายจากทางไหนครับ
อ๋อจาก YouTube ครับ
เริ่มจาก YouTube ก่อน
ใช่ครับแล้วก็ Facebook แล้วก็ติดตามใน TikTok
อ๋อ แล้วก็มี TikTok ด้วย แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ ก็แล้วก็ดูมานานยังครับพี่
ก็สักสองสามเดือนแล้วสองเดือนแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ ก็กลับมาอยู่บ้าน เจตนาคือกลับมาอยู่กับกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับครับ
ครอบครัวใช่ครับ
ก็กลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า ทำงานที่บ้านเราดีกว่า เพราะว่าอยู่ไกลมานานนะพี่นะ
ใช่ครับ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวไงคิวฝึกของพี่เขาก็น่าจะมาช่วงประมาณสักมกราอะไรเงี้ย แต่ก็ได้มีคุยกับพี่โกมินเขาแล้วว่าแบบมันก็ค่อนข้างยากนะ
ครับ
แต่ก็ต้องมาฝึกนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องสู้ๆอะไรเงี้ยนะ เริ่มต้นแผนแรกก็คือจะขายกลับมาที่ชินะก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ค่อยๆทำตลาดเองนะครับ ก็ประมาณนั้น วันนี้ขอบคุณมากๆนะพี่
ได้ครับ
ที่ไว้วางใจชินะซัพพลายนะครับผม
ครับผม
ครับ ก็ยังไงเดี๋ยว อันนี้ฝากลูกค้าใหม่ไว้ด้วย ใครเจอหน้าเจอตา คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วใช้ถุงมืออยู่ เดี๋ยวพี่ก็จะลงไปทำแล้ว ประมาณช่วงต้นมกรานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ สวัสดีครับ